สวัสดีครับท่านผู้ชมครับลีโอเนลเมสซี่จบเส้นทางในบอลสโมสรโลกเรียบร้อยนะครับ เมื่อคืนนี้อินเตอร์ไมอามี่ของเมสซี่โดนปารีสแซงต์แชร์แมงแชมป์ยุโรปยำเละเลย 4-0 นะครับ โดนไป 4 ลูกนะ เมสซี่เนี่ยพยายามเร่งในครึ่งหลังแต่ทำอะไรไม่ได้นะครับ เปเชเนี่ยถ้ายังรักษาระดับความโหดไว้ได้แบบนี้นะ มีสิทธิ์ชิงกับแมนซิตี้อย่างที่เขาคาดกันไว้จริงๆนะครับท่านผู้ชมครับ เชลซี ผ่านศึก 5 ชั่วโมงกับเบนฟิก้ามา น่าจะยังล้าอยู่นะครับ แต่รอบต่อไปอาจจะได้กองหน้าคนใหม่มาเพิ่มนะครับ เขาคือเจาเปโดรจากไบรตัน ตกลงค่าตัวกันแล้วนะครับ เจาเปโดรจะมาเชลซีนะครับ นั่นหมายความว่านิวคาสเซิล หาตัวแทนอเล็กซานเดอร์อิซักไม่ได้นะครับ สาริกาคงไม่ขายอิซักในซัมเมอร์นี้นะครับลิเวอร์พูลต้องหาเป้าหมายอื่นแทนนะ โอเคนะครับ บอลสโมสรโลกรอบ 16 ทีม ปารีสแซงต์แชร์แมงแชมป์ยุโรปเจอกับอินเตอร์ไมอามี่จากสหรัฐอเมริกานะครับเปเชนัดนี้ full team เลย 3 ตัวหน้านะครับก็มีคุชาควารัชเคเลีย เดซิเรดูเอและแบรดลีย์บาโคล่า อุสมันเดเบเล่ฟิตกลับมามีชื่อเป็นตัวสำรองนะครับ ส่วนอินเตอร์ไมอามี่แน่นอนนะครับนำโดยลีโอเนลเมสซี่ เมสซี่เจอกับเปเชทีมเก่านะครับ เขาเคยพาทีมปารีสแซงต์แชร์แมงได้แชมป์ลีกเอิงฝรั่งเศส 2 ปีซ้อน ปี 2022 กับ 2023 เกมนี้เมสซี่ หลุยส์ซัวเรส เซคิโอบุสเกต คอดี้อัลบา ลงตัวจริงกันพร้อมหน้าพร้อมตา แต่ เอาไม่อยู่นะครับท่านผู้ชมครับ เอาไม่อยู่เลยนะ เปเชเปิดมาเนี่ยเล่นเร็ว ไล่ยำเลยนะครับ แค่ 3 นาทีควิชาควารัชเคเลียกระชากแหก 3 อ่ะ แล้วเปิดให้แบรดลีย์บาโคล่ายิงติดเซฟประตูออสการ์อุสตารีนะครับ นาทีที่ 6 เปเชขึ้นนำได้สำเร็จนะ ลูกนี้วิตินยาเปิดฟรีคิกไปเสาไกล แล้วเจ้าเนเวสครับพุ่งมงตุงตะข่าย เนเวสที่อย่างไวเลยนะครับท่านผู้ชมครับ สอดมาจากแถว 2 นะ และมงแบบไร้คนประกบนะครับ เรียบร้อย 1-0 อินเตอร์ไมอามี่ เกมสู้ไม่ได้นะครับ รับอย่างเดียวอ่ะ โดนเปเชปู้ยี่ปู้ยำว่างั้นเถอะนะ เมสซี่เนี่ยในครึ่งแรกแทบจะไร้บทบาทนะครับ เดินเล่นซะเป็นส่วนใหญ่ คือถ้าเอานกหวีดไปพี่เนี่ยก็เป็นกรรมการได้เลยอ่ะนะ <laughs> ประมาณนั้นนะครับ เมสซี่กับหลุยส์ซัวเรสน่าเห็นใจอยู่นะครับ คือพอมาเจอกับทีมระดับเปเชซึ่ง เร็วนะครับ อย่างกับเครื่องจักรเลยเนี่ย มันสะท้อนภาพที่แท้จริงในปัจจุบันของ 2 คนนี้ได้ชัดเจนเลยนะครับ นาที 39 ปารีสแซงต์แชร์แมงได้ประตูที่ 2 ลูกนี้เซคิโอบุสเกตซึ่งลงไปยืนเป็นตัวสุดท้ายนะครับ โดน press แล้วเสียบอลนะฟอร์เบนรุยส์ฉกไปได้นะครับแบรดลีย์บาโคล่ามาช่วยต่อนิดนึงนะครับ ก่อนที่รุยส์จะหลุดไปเปิดให้เจ้าเนเวสยิงง่ายๆเลย เนเวสเหมา 2 ลูกนะครับ เปเชหนีไป 2-0 ลูกที่2นี่ทำลายอินเตอร์ไมอามี่อย่างชัดเจนนะครับท่านผู้ชมครับ เหมือนตกใจแล้วมึนนะครับท่านผู้ชมครับ ยิ่งแย่หนักกว่าเดิมนะ นาที 44 เปเชหนีไปเป็น 3-0 เดซิเรดูเอเปิดจากขวาเข้ากลางนะครับ แล้วบอลไปโดนตัวโทมัสอาวิเลสกองหลังอินเตอร์ไมอามี่เข้าประตูตัวเองนะครับ 3-0 ยังไม่พอนะครับ ก่อนจบครึ่งแรกเนี่ยช่วงทดเวลาครับ นาที 45 บวก 3 อาชราฟ ฮาคิมีพังประตูที่ 4 ให้ปารีสแซงต์แชร์แมงนะซัดชนคานเด้งออกมานะครับ แล้วตามซ้ำเข้าไปนะครับ ยิงเองซ้ำเอง <laughs> ครึ่งแรกเปเชนำขาดลอยนะครับ 4 ประตูต่อ 0 คือขาดตั้งแต่จบครึ่งแรกนะ ครึ่งหลังปารีสแซงต์แชร์แมงถอดฟาเบียนรุยส์กับมาคินยอสออกมาพักนะครับ ส่งวอร์เรนไซเอเมรีกับลูคัสเบราโดลงไปแทน อุสมันเดมเบเล่ก็ลงแทนเจ้าเนเวสด้วยนะครับ เดมเบเล่ได้เพิ่งหายเจ็บนะครับท่านผู้ชมครับ ลงเล่นนัดแรกในบอลสโมสรโลกคราวนี้เลย ครึ่งหลังในเปเชผ่อนเกมลงไปหน่อยนะครับทำให้อินเตอร์ไมอามี่พอจะบุกได้นะ เมสซี่ได้บอลมากขึ้นนะครับ ช่วงต้นครึ่งหลังเนี่ยเขายิงแฉลบออกไปลูกหนึ่งยิงตรงตัวดอนนารูม่าอีกลูกหนึ่งแล้วก็มีเปิดให้หลุยส์ซัวเรสหลุดไปยิงนะครับ แต่ซัวเรสมัวในเงอะงะนะครับ ก็เลยไม่ได้ยิงนะ นาที 80 เมสซี่เกือบมีสกอร์นะครับ โขกเน้นๆแบบเต็มหัวเลยนะครับ โขกกดลงพื้นด้วยนะ แต่ดอนนารูม่าปัดออกไปได้นะครับ เป็น super save อยู่นะครับ เกมนี้ลีโอเนลเมสซี่ได้ยิง 4 ครั้งเข้ากรอบ 2 นะครับ ครึ่งหลังถือว่าโอเคอยู่นะครับ แต่ว่าชั้นของทีมมันสู้ไม่ได้ไงนะ ปารีสแซงต์แชร์แมงเอาชนะอินเตอร์ไมอามี่ 4 ประตูต่อ 0 เปเชเข้ารอบ 8 ทีมไปเจอกับบาเยิร์นมิวนิกนะครับท่านผู้ชมครับ อินเตอร์ไมอามี่ตกรอบ แต่เมสซี่ก็คงจะไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ เขาก็รู้อยู่ว่าอะไรเป็นอะไรอ่ะนะ หลังแข่งจบเมสซี่มาทักทายกับเพื่อนเก่าแล้วก็น้องๆในทีมเปเชนะครับ มีแลกเสื้อกับอุสมันเดมเบเล่ เมสซี่กับเดมเบเล่เนี่ยเขาเคยเล่นด้วยกันในทีมบาร์เซโลนาช่วงปี 2017 ถึง 2021 นะครับ เดมเบเล่โพสต์รูปลง IG เลยนะครับ แล้วก็บอกว่าดีจังที่ได้เจอกันอีกครั้ง ลีโอเมสซี่คุณยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล จากนั้นเมสซี่ไปกอดกับดอนนารุม่านะครับเปรสเนลคิมเพมเบ้ รวมทั้งกุนซือหลุยส์เอริเก้ด้วยนะ เอริเก้ที่เคยเป็นโค้ชเมสซี่ในทีมบาร์ซ่าระหว่างปี 2014 ถึง 2017 นะครับ ร่วมงานกัน 3 ปีนะ ได้มา 9 แชมป์นะครับ อีกคู่หนึ่งเมื่อคืนนี้ครับ บาเยิร์นมิวนิกเอาชนะฟลาเมงโกของบราซิล 4 ประตูต่อ 2 แฮร์รี่เคนยิงคนเดียว 2 ลูกนะครับ เคนคมกริบเลยนะครับ ที่เหลือเนี่ยเป็นลีออนโกเรสกาแล้วก็เอริกพูก้าของฟลาเมงโกหม่งเข้าประตูตัวเองนะฟลาเมงโกก็สู้แล้วนะครับ แต่ว่าโดนบาเยิร์นไล่ high press ก็เลยเล่นลำบากนะ จอร์จินโยอดีตนักเตะอาร์เซนอลลงตัวจริงให้ฟลาเมงโกนะครับ จอร์จินโยนี่ยิงจุดโทษให้ทีมได้ลูกหนึ่งนะครับ บาเยิร์นมิวนิกชนะ 4-2 รอบ 8 ทีมเจอกับเปเอสเชวันเสาร์ที่ 5 กรกฎาคมนะ ส่วนรอบ 16 ทีมอีก 2 คู่วันนี้นะครับตี 2 อินเตอร์มิลานเจอกับฟลูมิเนนเซ่ของบราซิล แล้วก็ 8 โมงเช้าวันอังคาร แมนเชสเตอร์ซิตี้เล่นกับอัลฮิลาลทีมยักษ์ของซาอุนะครับ 2 คู่นี้ใครชนะเข้าไปเจอกันในรอบ 8 ทีมสุดท้ายนะ บอลสโมสรโลกเนี่ยอาจจะมีทีมเล็กๆที่เราไม่รู้จักเข้ามาเล่นหลายทีมนะครับนะบางคนบอกเอ้ยไม่ค่อยมีสีสันแต่ว่า มันก็เป็นผลดีกับทีมพวกนี้เพราะว่าเขามีโอกาสจะได้เล่นกับพวกทีมใหญ่ แบบเปเอสเชนะครับเรอัลมาดริดมาซิตี้บาเยิร์นอะไรพวกนี้นะครับนะ มันเป็นผลดีนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าเขาจะได้พัฒนาตัวเองไงใช่ไหมดีกว่าเมื่อก่อนที่ถ้าจะได้เล่นกับพวกทีมใหญ่เนี่ยก็คือ บอลกระชับมิตรเกมหาตังอะไรพวกนี้ซึ่งไม่มีประโยชน์นะครับท่านผู้ชมครับแต่ว่ามาเล่นกันในเกมแข่งจริงเนี่ยมันได้วัดมาตรฐานตัวเอง อยู่ระดับไหนอะไรยังไงเนี่ยได้รู้กันเลยนะครับนะแล้วก็พยายามปรับปรุงยกมาตรฐานขึ้นมานะครับ อย่างไรก็ตามครับท่านผู้ชมครับบอลสโมสรโลกคราวหน้านะครับ 2029 อีก 4 ปีเนี่ย กาตาร์อาจจะรับเป็นเจ้าภาพนะ ถ้าไปเล่นที่กาตาร์เนี่ยก็อาจจะต้องย้ายไปเล่นหน้าหนาวนะครับอาจจะไปแข่งหน้าหนาวช่วงปลายปีเหมือนกับบอลโลก 2022 ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยโปรแกรมแข่งบอลยุโรปก็วิบัติเหมือนเดิมนะครับ <laughs> มันจะปั่นป่วนวุ่นวายเหมือนเดิมอะนะครับเหมือนตอนบอลโลก 2022 นี่แหละนะครับ แต่ก็ต้องดูอีกทีนึงว่าเขาจะยอมกันหรือเปล่านะครับถ้าเป็นบอลโลกเนี่ยโอเคมันพอคุยกันได้ถูกไหมมันพอหยวนกันได้แต่ถ้าบอลสโมสรโลกเนี่ยอาจจะคุยกันยากหน่อยนะ โอเค ไปดูเรื่องตลาดนักเตะกันบ้างนะครับ เชลซีกำลังจะได้เจาเปโดรกองหน้าจากไบรตันนะครับ ตอนแรกเสนอไป58ล้านโดนปฏิเสธแต่เมื่อวานนี้เพิ่มเป็น60ล้านปอนด์ ไบรตันโอเคนะครับไบรตันบอกโอเค <laughs> Here we go อะไรประมาณนี้นะเจาเปโดรอยากมาเชลซีด้วยไง แล้วเชลซีกับไบรตันเขาก็ทำธุรกิจด้วยกันบ่อยนะครับ สิงห์เนี่ยเคยซื้อมาร์คคูคูเรยาซื้อมอยเซสไคเซโดซื้อประตูโรเบิร์ตซานเชสจากไบรตันนะครับ แล้วก็เคยปล่อยลีวายโควิลให้ไบรตันยืมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเขาคุยกันไม่นานก็ตกลงกันเรียบร้อยนะครับ เชลซีถ้าได้เจ้าเปโดรแล้วเนี่ยจะเอามาช่วยลุยบอลสโมสรโลกทันทีนะครับ สิงห์จะลงเตะรอบ8ทีมกับพาลเมรัสวันที่4กรกฎาคม ฟีฟ่าเนี่ยกำหนดเส้นตายลงทะเบียนนักเตะใหม่ไว้ไม่เกิน3กรกฎาคมนะครับ ถ้าเชลซีซื้อเจ้าเปโดรทันเนี่ยเอามาใช้ได้เลยนะครับแล้วก็น่าจะเอามาด้วยนะครับ เชลซีชนะศึกแย่งตัวเจ้าเปโดรกับนิวคาสเซิลนะครับนิวคาสเซิลอยากได้นะครับแต่ว่าแห้วนะ พอไม่ได้เจ้าเปโดรเนี่ยก็ทำให้นิวคาสเซิลคงจะไม่ขายอเล็กซานเดอร์อิซักในซัมเมอร์นี้นะครับนะ ลิเวอร์พูลคงต้องตัดใจ รอไปลุ้นใหม่ซัมเมอร์หน้านะครับอาจจะพอมีโอกาสมากกว่านะครับค่าตัวก็น่าจะถูกลงด้วยนะ หงส์สัปดาห์นี้น่าจะเร่งปิดดีลมาร์คเกอีให้ได้ก่อนนะครับ เกอีเนี่ยเหลือสัญญากับคริสตัลพาเลซปีเดียวเพราะฉะนั้นลิเวอร์พูลได้เปรียบเรื่องต่อรองราคานะ พาเลซอยากได้45ล้านแต่ลิเวอร์พูลไม่จ่ายแน่นอนนะครับ <laughs> อย่างเก่งเนี่ย40ล้านปอนด์ ก็น่าจะจับมือกันได้นะครับ40ล้านสำหรับเกอีเนี่ยถือว่าถูกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าเมื่อเดือนมกราคมเนี่ยสเปอร์สเคยขอซื้อตั้ง70ล้านปอนด์พาเลสยังไม่ขายเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้สัญญามันเหลือปีเดียวไงใช่ ดีกว่าเสียฟรีๆนะครับ ภายในสัปดาห์นี้ลิเวอร์พูลน่าจะปล่อยจาเรลควอนซ่าไปเลเวอร์คูเซ่น30ล้านปอนด์แล้วก็หมุนเงินไปซื้อมาร์เกอีต่อทันทีนะครับ ในส่วนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด อาจจะปล่อยตัวอองเดโอนาน่าให้ทีมอื่นยืมตัวนะครับแล้วก็ไปหาซื้อประตูมือหนึ่งคนใหม่เข้ามาแทนนะ จริงๆแล้วผีนี่อยากขายขาดนะครับ แต่ว่าหาทีมซื้อยากเพราะโอนาน่าค่าเหนื่อยแพงนะครับก็เลยน่าจะปล่อยยืมตัวไปก่อน เป้าหมายที่แมนยูอยากได้มาแทนก็คือเอมี่มาร์ติเนสประตูแชมป์โลกจอมแสบของแอสตันวิลล่านะครับแต่มีเชลซีเป็นคู่แข่ง เชลซีอยู่ไปทั่วเลยละครับ <laughs> วิลล่าเนี่ยตั้งค่าตัวเอมี่45ล้านปอนด์ ค่าเหนื่อยก็แพงอยู่นะครับ ถ้าพูดเรื่องเงินเนี่ยโอเคเชลซีได้เปรียบแมนยูอยู่แล้วนะครับแต่ข่าวบอกว่าตัวเอมี่มาร์ติเนสเขาอยากมาผีนะครับอยากมาเป็นเด็กผีเพราะฉะนั้นโอกาสก็เลยยังเปิดกว้างนะ รอดูกันต่อไปนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับก่อนจากกันเหมือนเดิมครับอย่าลืม subscribe กดไลค์กดแชร์ติดตามเพจเอกราชเต็มหนุ่ยนะครับ YouTube Facebook แล้วก็ TikTok พรุ่งนี้คุยต่อครับลาไปก่อนสวัสดีครับ